มาเต็มเลยวันนี้หนาแน่นเลย
ห้างแตกนะคะ
อะไรครับ
ห้างแตกค่ะ
ห้างแตกห้างแตก
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
ห้างห้างแตก
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
<laughs> ครับผม
อ่า
อะไรครับ
อาการป่วยของเราอัปเดตหน่อย
อ๋ออัปเดตใช่ไหมก็ หายดีแล้วครับตอนนี้ก็ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอครับก็ไข้ขึ้นสูงครับ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง แล้วก็ด้วยความที่
โอ้เดือดแล้วมั้ง
ใช่ด้วยความที่ที่ป่วยด้วยครับเป็นไข้หวัดด้วยแล้วก็ คือไข้เนี่ยไปพีคตอนอ่าบินกลับจากญี่ปุ่นอ่าเกาหลีครับก็เลยแบบว่าหูก็ทะลุเลือดออกด้วยก็เลยคือแบบ
ครับ
อะไรเลือดออก
เออ หูทะลุหูเลือดออกอะไรเงี้ย
หูทะลุ
ใช่พอพอไปตรวจพอไปตรวจที่หมอเขาบอกว่าเออหูเลือดออกด้วยแล้วก็ถึงว่านอนน้อยด้วยพักผ่อนไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เลยแบบมันมันบวกกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยต้องต้องมีเหตุทำให้เออไปนอนโรงพยาบาลต้องไปพักรักษาตัวให้ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาแบบยาไข้หวัดใหญ่ไปอะไรเงี้ยใช่
ถือว่าเป็นการป่วยที่หนักที่สุดในชีวิตไหมอะ
หนักหนักคือหนักมากเลยคือไปตรวจคือพอลงเครื่องจากเกาหลีปุ๊บคือผมก็ไปอ่าไปโรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ไข้ขึ้นสูงนั่นแหละแล้วก็หมอบอกว่าให้นอนโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจก็เจอไข้หวัดใหญ่ครับก็ก็เลยต้องต้องต้องจริงๆก็คือต้อง cancel งานที่ที่กำลังจะกำลังจะทำอยู่เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปติดคนอื่นด้วยก็ขอโทษลูกค้าที่เอ่อที่ cancel งานไปด้วยมีงาน มีงานน่าจะเป็นคลินิก
ค่ะ
คลินิกหนึ่งงานครับแล้วก็งานเป็นงานถ่ายพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งงานซึ่งเออมันต้อง ต้องต้องไอ้นี่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกงานหนึ่ง
น้ำเลือด
แต่เห็นบอกว่าจริงๆมีไข้มีไข้มาหลายวันแล้วแต่ก็ฝืนมาเรื่อย
ครับก็ไม่ได้มีไข้มาหลายวันแต่ว่ารู้สึกว่าป่วยมาตั้งแต่ช่วงซ้อมคอนเสิร์ตแล้วครับเพราะว่ามันก็แบบมันใช้ร่างกายเยอะแล้วก็หักโหมอะไรเงี้ยเออ
แต่ได้ข่าวว่าคนป่วยคือซนมากจริงไหมเจมส์
อะไรครับ
คนป่วยซนมาก
ใช่โซนเกิน
<laughs> ตอนตอนซ้อมคือโฟร์จะเป็นคนที่เรียกว่าอะไร energy energy เยอะอยู่แล้วครับผมแล้วก็เวลาที่ป่วยก็ก็ยังเยอะกว่าคนปกติอยู่ครับผม
ก็คือซน
ใช่แต่ว่าเนี่ยก็ก็ข้อดีก็คือจะหายแบบหายเร็วแล้วก็แบบสุขภาพคือโฟร์เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วครับผมจะมีน้อยมากๆที่จะเห็นเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเป็นทีนึงก็เนี่ยหนักเลยอืม
ใช่
ๆแต่บอกแต่เห็นบอกว่าแม่บอกว่าแบบก็
ก็ยังไม่หยุด
อยากที่จะออกจากโรง
อยากจะออกอย่างเดียวโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่เออ
คือบอกว่า
มัน
ก็
ยังไม่แบบ
ไม่สนุกว่ะ
ไม่ ไม่ก็รู้ ก็ผมก็หมายถึงว่าผมก็เป็นห่วงเรื่องงานด้วยเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะไป cancel บางทีเขาก็ทำงานมาล่วงหน้าแบบว่าเตรียมงานกันเออกันหนักอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะไป cancel เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าหมอบอกว่า ไม่ใช่แค่ตัวเองครับไม่ใช่แค่ตัวเองไหวหรือไม่ไหวแต่ว่าเราต้องเป็นห่วงส่วนรวมด้วยเพราะว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอซึ่งมันเออมันระบาดแล้วมันติดเชื้อได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากให้ไปติดคนอื่นด้วยแล้วก็อยากให้พักผ่อนแบบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้พักผ่อนแล้วครับ
เออ
ในหลายวันนี้
อืม
พร้อมทำงานเต็มที่
พร้อมทำงานเต็มที่ครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยแล้วก็แบบว่าเออพักรักษาแล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองว่าเออมันต้องนอนมันต้องพักผ่อนจริงๆแต่ตอนนี้ก็คือแบบพร้อมแล้วแต่อาจจะไม่ยังไม่เต็มร้อยนะเพราะว่าเพิ่งฟื้นตัวแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
หาย
แล้วมันหายเพราะดอกไม้เขาจริงเหรอ
ได้ก็ต้อง
หายเพราะดอกกุหลาบขาวจริงไหมคะ
อ่า เป็นกำลังใจแล้วกัน
เจ้าของดอกแล้วเจ้าของดอกไม้ล่ะ
อ่า ถ้าหายเพราะดอกไม้อาจจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วโอเค
อ่าแล้วก็อยากเป็น
แต่ว่าก็หายเพราะสายน้ำเกลือแล้วก็ยาที่หมอให้แต่ว่ากำลังใจก็สำคัญก็มีกำลังใจ
อ่ะยังไงคะ ยังไงคะกำลังใจ
กำลังใจ
เราก็ห่วงใยตลอด
ยังไงคะกำลังใจ
<laughs> จะเขินทำไม
เออ
ก็ก็ก็ให้เป็นกำลังใจ
เออ
<laughs> คือไม่ได้
พี่พูดผิดตรงไหนก็ยังไงคะกำลังใจ
ก็ไม่ได้ให้หวังอะไรเป็นยาอะไรขนาดนั้น
อ่า
เป็นยาใจแล้วกัน
เอ
เออ
อ่าถือว่าถือว่าเป็นเป็นกำลังใจเป็นยา
ดีดีนะ
เดี๋ยวนะ
เออ
ครบแล้วฝั่งนี้ครบ
แล้ว
เพราะ
แล้วครบแล้ว
พอยาใจ
ถ้ากินแล้วหายนี่ก็น่าจะแปลกอยู่แต่ก็นั่นแหละ
เออยายใจยาย เออ
ได้
ก็ไม่เรียกว่าอะไรเพื่อนไม่ค่อยป่วยบ่อยไงแล้วเห็นป่วยทีนึงก็ป่วยหนักก็เลยให้เป็นกำลังใจ
ได้
ตอนแรกเจมส์ตกใจไหมที่แบบอยู่ๆ
แล้วกัน นะครับ
เป็นห่วงไหมคะ
โอ้แบบเออป่วยเข้าโรงพยาบาลขนาด
ตูบเข้าลงมา
อ๋อก็ คือผมแทบแทบไม่เห็นอาการของโฟร์ทเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะโฟร์ทก็เป็นคนสู้ไง <laughs> ใช่แล้วแต่ว่าพอเป็นทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันตอนที่รู้ว่าโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลพี่เอิญโทรมาบอกว่าเอ้ยโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เลยก็เลยส่งส่งดอกไม้ไปให้ครับผม ขอให้หายไว
เพราะจริงๆคนที่ป่วยบ่อยน่าจะ
เจมีไนน์
ได้
ๆแต่ผมว่าคือผมจะเป็น feel ป่วยแบบ ป่วยเป็นระยะระยะแบบไม่ได้ไม่ได้ admit ไง
อ่าอ่าอ่า
ผมป่วยแบบป่วยทุกวันอยู่แล้ว <laughs> เออวันนี้ก็ป่วยวันนี้ก็กินยาใช่แต่ก็คือแบบเรียกว่าอะไรคือมันมันจะไม่ได้หนักแบบขนาดเข้า admit ผมชีวิตนี้ไม่เคย admit เลยครับผม ก็เลยจะเป็นป่วยคนละแบบกันใช่
อย่างนี้ต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่างานก็ยังเยอะ
งานก็เยอะ
ก็ที่จริงที่จริงดูแล หนักพอสมควรนะครับผมก็ ดูแลตัวเองผมคิดว่าผมดูแลตัวเองนะแต่ว่าก็
เรื่องดูแลตัวเองไม่ต้องห่วงเลยโฟร์ท
ก็มันเป็นเรื่องไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเป็นแบบไข้หวัดอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เกิดจริงๆแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ดีครับจะได้เออมีเวลาพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ย
แสดงกล้ามโตแค่ไหนก็แพ้ไข้หวัด
ใช่ <laughs> กล้ามอาจจะสู้ไข้หวัดไม่ได้
เออ
ไข้หวัดมันแต่ว่าตอนนี้กล้ามสู้ได้แล้ว
เออ
กล้ามชนะมาแล้ว
เออ
นี่คือนี่คือเรียกว่าร่างทองแล้วนะคะสมบูรณ์แล้วยังคะ
ยังยังยัง
ยังอีกเหรอโอ้โห
ยังอีกเหรอ
มึงจะเป็น The Hulk เลยมั้ง
ข้างบอกข้างบอกยังอีกเหรอ
ยังยัง
คือคือโค้ชอยากฟิตมากกว่านี้อะค่ะ
ก็อยากสุขภาพดีแหละครับใช่อยากสุขภาพดีไม่ได้แบบว่าอยากแบบ เคร่งอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าร่างกายมันต้องแบบมันต้องมันต้องสายกลางมันต้องไม่ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ใช่ครับ
ถามย้อนไปคอนเสิร์ตนิดนึงหน่อยค่ะแบบช็อตแบบขโมยจุ๊บอ่ะ
ค่ะ
นะ
อะไรครับ
ที่แบบว่า
สองวันที่เออ
ท้ากันอ่ะเออทำไมเจมยัง
เออ
เจมเป็นอะไร
นักข่าว
เขินอ่ะเออ
เป็นสาววายแล้วปะเนี่ย
เออครั้งนี้นักข่าวรอฮอปเหลืออะไร
เออยังรอเลยอ่ะ
เป็นสาววายแล้ว
ตอนตอนตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่
คำถามรอฮอปอย่างเดียว
โมเมนต์นั้นยังไง
ชัด
อะไรนะ
เออ
ตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่ชัด
เห็นเห็นไม่ชัด
ก็
เห็นไหมจ๊ะ
เออ
เห็นไม่ซูมลองลองไปลองตอนนั้นเน็ตอาจจะไม่ดี
เออ
เออลองเออลองซูม
ให้ซูมให้ซูมดู
แต่แต่ตอนนั้นโพสต์โพสต์ยังไงคะแบบจะแกล้งหรือว่า
ดู
ไม่ได้แกล้งหมายถึงว่าเป็นเป็นบทที่เขาเตรียมมาอยู่แล้วที่เราต้องทำเออไม่ได้แบบว่าเป็นความ
อ๋อ
ไม่ใช่ใช้หน้าที่
หรอ
หรอแต่ว่าอาการ
หน้าที่ในการ
อ้าวใช่เป็นบทที่ไม่เคยบอกไว้
อาการเจมส์คือแบบมันไฟช็อตมากเลยนะ
เขินอ่ะ
อะไรนะครับ
อาการเขาคือแบบไฟช็อตมากเลยนะ
วันแรกวันแรกวันแรก
นึกว่าผีเข้าหอมแก้มเสร็จแล้วนึกว่าผีเข้า
โอ้ มันเป็นยังไง
ดูดีไปเด้งพื้นเลยตกใจหมดเลย
เจมีไนน์มันเป็นยังไง
ทำไมอาการมันเป็นหนักขนาดนั้นล่ะ
อะไรนะ
เออ
คุณ
ผมผมก็ react ไงมันเป็น react ที่ ที่จริงใจ
อ่า
ปกติคนโดนหอมก็ต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคนเป็นเรื่องปกติ
หรอ
ก็ไม่นะ
มันใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
คุณเล่นใหญ่มากเลยนะ
มันเป็นเรื่องปกติของผม
อ๋อ
เออไม่จริงอ่ะวันที่สองที่คุณหอมเขา
เนี่ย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 
เออ
เนี่ยเนี่ยหน้าแดงนะเรา
เออ
วันที่สองที่คุณหอมเขาเขาไม่เป็น
เอาละ
ใช่
เออ
ก็
ไม่มีเสียทรงเลยอ่ะ
เขาแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเหรอเขากล้ามใหญ่อะเขา
เขาไม่เสียทรง
เขากล้ามใหญ่เขาเรียกว่าอะไรไม่เซไง
อะไรครับ
เขาไม่เซ
ผมเออผมเซ
ไม่แต่เพื่อนๆแซวว่าไม่ค่อยเห็นเจมเป็นคน
ใช่ moment
เออส่วนใหญ่จะเป็นเป็นโค้ช
คนเริ่ม เออ
แล้วมันทำไม
มันน่ามันน่ารักมันน่ารักมันน่ารัก
มันน่ารักอยากเห็นบ่อยๆอยากเห็นบ่อยเต้นไงๆเออ
แล้วคุณจะกดกบเกลื่อนทำไมล่ะคะ
เออมันน่ารักไง
ก็ก็
อ่ะตรงนี้ได้ไหม
วะ
นั่นนั่นนั่น
สาววายอีกแล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า อ่ะแต่ว่าแฟนๆก็ฟินเราก็รู้สึกโอเคเนาะทุกคนฮอป
เราก็รู้สึก
ก็ดีใจดีใจที่เออทุกคนมีความสุขผมก็ยินดีทำ
โอเค อืม
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ไม่ได้ดีใจ
ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ
พูดมาพูดมาแล้ว
เป็นไงแน่แน่
แหม
ได้คำตอบที่ต้องการ
วันนี้วันพระแหละ
มีความสุขมวลรวมก็มีความสุขเออมวลรวมก็มีความสุข
วันนี้วันพระเหรอครับ จริงไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่
แต่ก็น่ารัก
มีความสุขมีความสุขมวลรวมก็มีความสุขนะ
เออเป็นเป็นยังไงบ้างวันนั้นโหสองวัน
ใช่ใช่อ่ะ
ขิงสองวัน
จากคอนเสิร์ตมาประสบความสำเร็จมากรู้สึกไงบ้างคะ
เอ อ
ดีใจดีใจครับดีใจมากก็เป็นคอนเสิร์ตรอบที่สามของเราที่เป็นแบบคู่สี่ด้วยสี่ด้วยครับแต่ว่าครั้งที่สามใน
ค่ะ
Impact Arena เออก็เกินฝันมากๆใช่ก็หวังว่าถ้าทุกคนอยากจะดูปีหน้านะครับ
อ๋อ
เอ้ย
ใช่
ประกาศเลยเหรอ
ทุกคน
ครั้งที่สี่เลยเหรอ
ประกาศวันเลยเหรอ
ประกาศเอ้ยใจเย็นๆให้ให้เขาให้ปอนภูวินให้พี่จอร์จกวิน
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ให้เขาเล่นคอนเสิร์ตก่อน เออก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันว่า
เจมิน
ว่าอะไรสักอย่าง
เปล่า
เจมเจมก็อยากมีคอนเสิร์ตครั้งที่สี่
ครับผมใช่ใช่ใช่ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องการเล่นคอนเสิร์ตนี่ไม่ถามพวกเรานี่เราพร้อมกันอยู่แล้วตลอดครับถึงแม้ว่าโฟร์ทจะไออยู่ตอนนี้แต่ว่าโฟร์ทก็พร้อมครับผมผมก็พร้อมครับผมก็
ใช่ พร้อมพร้อมพร้อม
เออ
แล้วแต่ว่าโอกาสจะเข้ามาหรือเปล่าแค่นี้
เราดูปีหน้าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราออกเพลงเรื่อยๆไงเพลงก็ไม่รู้จะไปโชว์ที่ไหนให้มันอลังการ
โชว์ตรงนี้ก็ได้โชว์นะ
อะไรครับ
อ่ะโชว์ตรงนี้นะ
โชว์ตรงนี้ก็
โอ้โหมันไม่พอดิเดี๋ยวไมค์มันจะ กวาดเกลี้ยงหมดเลย แล้วไม่พอ
พี่ก็มีซิงเกิลล่าสุดเนาะ
ทำไมมันจะกวาดเกลี้ยง
อะไรครับ
ซิงเกิลล่าสุด
อ่ะขายของหน่อยอ่ะ
ใช่ครับก็เพลงใหม่ชื่อว่าเพลง
เรียกว่ารักได้ไหม
อ่า
Is this love
แล้วได้ไหมล่ะ
อ่า
แล้วเรียกว่ารักได้ไหมล่ะ
ได้สิ
นี่เป็นคำถามคำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆคำถามเกี่ยวกับเพลงล้วน
เออ แล้วมันได้ไหมล่ะ
สาววายแล้ว
ๆไม่นี่คำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆเรียกว่ารักได้ไหมแล้วรักได้ไหมเรียกว่ารักได้ไหมล่ะ
เออ
รักได
ก็ต้องไปฟังกั้นดูนะครับผมที่ YouTube Riser Music แล้วก็ Streaming Platform เรียกว่าเรียกว่า
เอ้ยดูดิ
เรียกว่าอะไร
อะไร เรียกว่ากามได้ไหม
เออ เรียกว่ากล้ามได้
เรียกว่าสาววายดีกว่า
อกไก่ที่กินมา
อ่าโอเคขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณครับ
เอา insert หล่อๆไป
เอาเสื้อกลับปกติได้ไหม
ได้เลย
เอาเสื้อกลับปกติได้ไหม
เด็กๆเด็กๆเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนขวาก่อนนะ ทีละฝั่งนะคะทีละฝั่งนะคะขวาก่อนลูก
ไปนู่นก่อน
เอากล้องนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไม่ต้องการภาษา
โอเคนะคะ
เฮ้ย
โอเคนะอ่ะตรงกลางตรงกลางตรงกลางเลยครับตรงกลางอ่ะยกมือตรงกลางเลยสองคนตรงกลางครับ ได้ไหมตูน เดี๋ยวค่ะตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูกมาหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับโอเคไปค่ะซ้ายค่ะ โอเค
ผมทรงผมสีนี้จะอยู่อีกนานไหม
ไม่แล้ว
เอาเหรอ
นะไปซ้ายแล้วนะ
เฮ้ยแต่เขาใช้นี่
อ่ะซ้ายค่ะซ้ายลูกเด็กๆซ้ายซ้ายซ้าย
เอาหนุ่มๆด้านนี้ลูกกล้องนี้
กล้องนี้นะลูก
เออ
กล้องนี้นะลูก
เอากล้องนี้ต่อ
ต่อนะ
ปัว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 เออ
ตรงนี้ด้วยนะ
ปัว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 
โฟร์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 พี่เบลก่อนโฟร์พี่เบล
แล้วเสียบกดกดกล้อง
โอ้ยไม่สนใจไม่ไม่เห็นใจคนป่วยเลย
เอาในหัวหายแล้วไง
คนป่วยก็ไม่อ่ะป่วยก็เหรอ
ไม่ป่วยไม่ป่วย
อ่ะเด็กๆ
ป่วยก็รอนะ
โอ้ยเจมส์ครับตรงนี้ด้วยครับ เรียบร้อยนะอ่ะตรงกลาง
เจมพี่โฟร์กล้องนี้ก่อนนะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เจมกล้องนี้นะลูกโอเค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 
อ่ะพี่ฝน
เออ
ก็แต่เราจะมองนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะอ่ะตรงกลาง insert ทีวีค่ะโอเคค่ะ
ทีวี
ไปบายหน่อยไปบายหน่อย
บายบาย
พี่โฟร์จะถอดใส่ให้ ช่องวัน
ช่องวันช่องวันอยู่ไหน
ไหนวะช่องวัน
ไม่ใช่มันเวิร์คพอยต์ มันสวมรอย
เฮ้ย
ทำไมแอบอ้าง
มันสวมรอย
เฮ้ย
แอบอ้าง
เฮ้ย
แอบอ้างเป็นช่องวันอ่ะ
ผิดกฎหมายเลยเนี่ย
เวิร์คพอยต์มันสวมรอย
จับได้นะเนี่ย สมรอย
ไปไหลแฟนๆในไลน์ โอเคนะคะ
โอเคเอาน้องไป
ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว